อ่ะครับกราบสวัสดีกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม วันพฤหัสบดี ครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับสำหรับเสาร์นี้มาพบมาเจอกัน คือแอดวิไลบอกนะครับมื้อนี้จะ ภารกิจหลายอย่างกันเลยตื่นตั้งแต่ตีสามมาพบมาพอกัน อ่ะเทิงยาดมอ่ะเทิงดมยานะครับ เอฟ ซี อ่ะ ดมยาไปน้ำแอดวิไลก็ได้นี่ครับ อ่ะดมยาไปน้ำอาการนะครับก็ยังบ่คงที่ปานใดโอ้ยมื้อวานนี่ก็ไปทำภารกิจ สองสามหลอกสามภารกิจ งานขาวดำแน่นะครับมื้อวานนี้ งานขาวดำก็ไปมื้อวานนี้ก็ได้ พิธีกรประจำเพิ่นบ่อยู่นะครับก็ได้ เป็นพิธีกรแบบจับจูดมื้อวานนี้นะครับ เป็นพิธีกรในงาน ทรงสการนะครับมื้อวานนี้ หลังจากทรงสการแล้วเป็นพิธีกร แล้วนะครับก็ไปต่อนะครับงานผู้นำก็คือไป บริรับบริจาคที่ตลาดนัดคลองถมที่ตำบลนะครับที่ตัวตำบลอำเภออ่าตำบลท่าศิลานะครับเมื่อวานนี้ ไปร่วมรับบริจาคเพื่อ หาเงินสมทบนะครับเป็นกฐินอำเภอสองดาวนะครับปีนี้ก็ ทางตำบลท่าศิลานะครับเป็นเจ้าภาพก็เลย ได้ไปร่วม ตั้งโต๊ะรับบริจาคจากเอฟจากคุณพ่อคุณแม่ที่ไปจับจ่ายใส่ซอยซื้อของหมู่บ้านนี้นะครับ ก็ได้ไปทำหน้าที่ในจุดนั้นก็ได้เงิน แปดพัน กว่าบาทนะครับ เพื่อไปทอดถวายที่บ้านท่าวลีวัดศรีตะวรารามนะครับในวันที่ ทอดถวายวันที่ยี่สิบห้า ก็คือมือร่วมบุญของบ้านแอดวิไลเอง กับบ่ชนกันนะครับเพราะว่าเพิ่นทอดวันที่ยี่สิบห้า ทางบ้านแอดวิไลก็ร่วมบุญนะครับวันที่ยี่สิบห้า ทอดถวายวันที่ยี่สิบหก ครับภารกิจแต่ละมือแต่ละวันนะครับ อ่าเว้าสู้กันฟังนะครับ เอฟ ซี อ่าเว้าสู้ เอฟ ซี ฟังปฏิว่า ไปจังไดน้อแอดวิไลบางเทียบางที่อาจจะบ่เห็นนะครับ อ่ามื้อนี้ก็เลย ภารกิจหลายก็เลยมาพบมาเจอกันแต่เช้านะครับ ครับเรื่องของตัวเลขแนวทางคือแอดวิไลเกินไว้นะครับ อ่าซองล่างสายผอครับได้มาแล้ว หกหนึ่งตรงๆงวดที่ผ่านมานะครับ แอดวิไลลงให้ตั้งแต่วันที่สิบนะครับสิบตุลาคมนะครับอ่าแล้วก็สำหรับตัวเลขแนวทางหลังรัฐบาลประกาศผล นะครับ แอดวิไลก็ จะสรุปให้เบิ่งตลอดบ่ว่าจะเป็น สำนักที่เข่าสุดจับคู่ แล้วก็เลขวิ่งทุกสำนักที่เข้านะครับเลขวิ่งเลขเด่นที่เข้าแอดวิไลจะสรุปให้เบิ่งตลอด นะครับสำหรับซองล่างสายผอนี่ก็สรุปไปแล้ว อ่ามือนี้ได้มาแล้วนะครับ เอฟ ซี ได้มาแล้วนะครับซองล่างสายผอ งวดประจำวันที่หนึ่งนะครับพฤศจิกายน ครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับแอดวิไลเช็คเบิ่งแล้วมี อ่าสี่คู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะวันนี้จะโพบออ่ะ มาเบิ่งกันใส่เวลาบ่โดนเขียนแป๊บเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวแอดวิไลจะเขียนให้เบิ่ง คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่แคปหน้าจอไม่เปลี่ยนเขียนตามเลย นะครับ ถือว่าได้มาเร็วนะครับงวดนี้ สองล่างสายผอ ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ อาจจะของตัวเลขแนวทาง ที่ส่งตัวเลขแนวทาง มาให้แอดวิไลนะครับ หนึ่งพฤศจิกายน ตอนนี้แอดวิไลตั้งแอร์ไว้เจ็ด ยี่สิบเจ็ดองศา ครับ เอฟ ซี ตั้งไว้ยี่สิบเจ็ดองศาแต่ว่าแอดวิไลฮ้อน เหงื่อแตกนะครับเดี๋ยวนี้ แต่ว่าความตามความเป็นจริงแอร์ก็เย็นอยู่ครับยี่สิบเจ็ดองศานี่ เป็นน้ำอาการของแอดวิไลเองนะครับ ฮ้อนนะครับเดี๋ยวนี้ แอดวิไลเคยเจอ ปีหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ไข้หนึ่งเดือนเต็มๆเลย แต่ว่าผู้เฒ่าก็ว่าเป็นไข้รากสาดนะครับสมัยก่อน ผู้เฒ่าที่เอิ้นไข้รากสาด แอดวิไลกับบ่รู้คือกัน อ่ามี เอฟ ซี บางท่านว่าแอดวิไลคือบ่ไปหาหมอไปอยู่เด้อครับแต่ว่าเป็นแอดวิไลกะ ก็บ่แม่นว่าเว้าให้เพิ่นนะครับโรงพยาบาลก็ไปคลินิกก็ไป ไปโรงพยาบาลมื้อนั้นบ่เกี่ยวกันเลยกับโรคที่แอดวิไล เป็นนะครับบ่คิดว่าเกี่ยวกัน ให้ยากระเพาะมาเสยนะครับ เอฟ ซี อืม แอดวิไลก็งงคือกัน อี บ่ได้เป็นเกี่ยวกับโรคกระเพาะเอายากระเพาะมาให้คนไข้กิน แต่ว่าก็ไปหาหมอคลินิกก็ไข้นะครับไปฉีดยาฉีดหยังก็ทุเลาเบาบางอยู่ นะครับอันนี้ตัวนั้นคือผ่านไปนะครับ ถ้าไปรอบนี้แอดวิไลก็คงจะฉีดยาแก้ไขเลยละบาดนะครับก็คิดว่าน่าจะไปอยู่ที่จังใดนะครับ อาครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันนะครับนี่ แอดวิไลบอกให้ฟังเหงื่อเต็มตัวนะครับเดี๋ยวนี้ ฮ้อน สงสัยอาการไข้จะตีขึ้นบ่เมื่อคืนกินยานอนนะครับ หลังจากคำนวณตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี เสร็จนะครับไว้ได้ก็กินยานอน นอนตื่นขึ้นก็มาตื่นมามามาเมื่อ อ่าตื่นช่วงตีสามนี่ครับ อาสี่คู่ครับซองล่างสายพอออกงวดที่ผ่านมาหกห้าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ แตกหกหนึ่งตรงๆนะครับอืม การทำคลิปสดนะครับ เอฟ ซี เขาก็ต้องพูดคุยตามข่าวทำข่าวกันไปนำสัพเพเหระปะปนกันไปกว่าจะได้แปดนาที เรื่องของตัวเลขแนวทางใดกันแน่นอนนะครับ ห้าแปด แอดวิไลเบาขาเวลาครับถูกต้องเลยนะครับแอดวิไลเบาตรงๆกว่าจะได้แปดนาทีไม่ธรรมดา บางทีบางที่เขาก็ต้องหาสิ่งที่มาบอกมาพูดมาคุยกัน คงบออกนอกเรื่องจนเกินไปนะครับ เพราะว่าการทำคลิปสดบ่เหมือนเราสัมผัสสดๆนะครับ สุดสุดท้ายหกสาม หกสามนี่ ท้ายแอดวิไลจำบ่ผิดนะครับชนกับ อ่า ส้นหลายสำนักอยู่แล้วนะครับนี่มีหกสามของใครมีหกสามบ้าง ครับของแอดวิไลแหละครับนี่ ของแอดวิไลจะเป็นสามหก เอ่อหกสามก็มีนะครับของแอดวิไลนี่ สองล่างสายพอส้น ส้นของแอดวิไลนี่ที่หกสามสามหก ชนแล้วนะครับ ของ เซียนไซจะมีหกสอง อ่าใกล้เคียงกันนะครับตัวเลขแนวทางเอาสี่คู่ครับ สี่คู่นี่คือซ่องล่างซ้ายพออ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับ อ่าเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี เบิ่งให้ดี อ่าซื้อซ่องเพิ่นก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นซองล่างสายพออ อ่าลงให้วันที่ ลงให้วันที่ ยี่สิบสามนะครับ ได้เร็วปล่อยเร็วนะครับ หกแปดเรียบร้อยนะครับ อ่ะ แคปหน้าจอกัน สี่คู่ครับห้าแปดห้าเก้า แปดสาม หกสามสองล่างสายพออจากลากกันไปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณอยู่ดีมีแห้งครับคุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้งทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเดี๋ยวจะบ่สบายคือแอดวิไลเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ